สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคนรักพระสมเด็จ เนื้อหาเก่าถึงยุค EP พิเศษครั้งที่ 379 นะครับ วันนี้มีมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ วันนี้มีสมเด็จเก่าๆถึงยุคนะครับ มีหลวงปู่ทวดหลวงพ่อเงินนะครับ มีหลากหลายรายการนะครับ ติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับ รายการพิเศษวันนี้ครับแบ่งปันองค์ละ 500 บาทนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีรายการพิเศษอยู่ 3 รายการช่วงท้ายนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์ได้ที่ 0967240203 นะครับ หรือสแกน QR Code ผ่านช่องทางไลน์นะครับ เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังครับ พิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้ลงรักปิดทองครับพี่นะฮะลงรักปิดทองเก่าเลยครับพี่ดูครับนี่สวยๆเก่าๆนะฮะรักทองเก่ามากเลยครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ ท่านใดได้ไว้ไปบูชา ท่านใดที่ได้ไว้บูชานะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะฮะองค์นี้ลงรักปิดทองโบราณเลยนะพี่นะ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับพี่นะครับ นี่รักเก่าๆเลยครับพี่ดูนะ นี่รักเก่าๆเลยพี่ครับ หมายเลขหนึ่งนะครับพี่นะ ต่อมาหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสองนะครับ นี่ครับ หมายเลขสองครับ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ วัดเกตชัยโยลงรักนะครับ นี่เก่าๆเลยพี่ๆดูครับนี่สวยๆเลยนะพี่นะนี่เบอร์สองนะครับ รักเก่าทองเก่ามากเลยครับพี่นะนี่ครับรักเก่าๆทองเก่าๆเลยพี่นะสมเด็จวัดเกตชัยโยครับพี่ครับ นี่ครับ สวยมากครับเก่ากึกเลยพี่ นี่ครับ สวยเก่ากึกเลยครับ หมายเลขสองนะครับ ต่อมาหมายเลขสามนะครับ นี่ หมายเลขสามเป็นพิมพ์วัดเกตชัยโย9ชั้นหายากมากครับพี่ เนื้อแกร่งเลยครับพี่นะ เนื้อแกร่งเลยครับนะ นี่เนื้อย่นย่นแข็งแกร่งครับ เม็ดมวลสารซุ้มกอนะครับ เม็ดแร่เนื้อเปลือกหอยครับดูครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์9ชั้นวัดเกตชัยโยนะพี่นะนี่9ชั้นวัดเกตชัยโย นี่ครับโอ้โหเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะแท้แน่นอนนะครับพี่นะ นี่เบอร์ที่สามนะพี่นะวัดเกตชัยโยครับนี่ พิมพ์9ชั้นนะพี่นะวัดเกตชัยโยพิมพ์9ชั้นนะครับ นี่วัดเกตชโยนะครับพิมพ์9ชั้นนะพี่นะ นี่ครับเกตชโยพิมพ์9ชั้นนะครับพี่ มีรอยบิ่นนิดนึงนะพี่นิดเดียวพี่นะไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยนิดเดียวเองครับนะ นี่เบอร์3นะครับต่อมาเบอร์4นะครับ นี่ครับเบอร์4ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนูครับ นี่พิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนูเนื้อแกร่งเลยครับพี่ นะฮะเนื้อแกร่งมากครับพิมพ์ใหญ่นิยมนะพี่นะนิยมขอบล่างฟันหนูนะครับพี่ นี่ครับสวยๆเก่าๆเนื้อแกร่งนะครับพี่นะ เนื้อแกร่งเลยครับองค์นี้นะครับนี่พิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนูครับ สวยมากครับ ต่อมาเบอร์5นะครับ เบอร์5เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้าย อันนี้ออกบางขุนพรหมนะพี่นะบางขุนพรหมครับ นี่พิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมครับพี่โอ้โหเก่าจัดเลยพี่ๆครับ นี่เก่าจัดเลยครับพี่นะ นี่ครับเส้นด้ายบางขุนพรหมครับพี่นี่ครับ นี่โอ้โหสวยๆเก่าๆเลยพี่ๆครับ นี่เส้นด้ายบางขุนพรหมครับพี่ ดูครับเนี่ยโอ้โหนี่คาบไข่บางขุนพรหมนะครับ ต่อมาเบอร์6นะครับเบอร์6นะครับ นี่ครับเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์อกคุดนะครับพี่นะครับ นี่ก็เขาว่าเป็นพระที่ แช่น้ำมนต์นะพี่นะโซนแช่น้ำมนต์นะพี่นะนี่ครับเป็นออกวัดบางขุนพรหมเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะแช่น้ำมนต์นะครับพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่นะ นี่ครับเบอร์ที่6นะครับต่อมาเบอร์ที่7นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่อก กระบอกเลยครับ เนื้อเก่าๆเลยครับนี่ครับซุ้มนี่ยุบหดตัวเลยนะพี่นะ ซุ้มนี่ยุบหดตัวเลยครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ๆครับนี่ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับเบอร์6เบอร์7นะครับนะต่อมาองค์ที่8นะครับองค์ที่8นะครับนี่ โอ้โหดูครับพี่ๆนี่องค์ที่8นะครับเนี่ย ครับองค์ที่8นะครับนี่ นี่ครับองค์ที่8นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์ที่8นะครับเนี่ย นี่ครับ ต่อมาองค์ที่9นะครับองค์ที่9นะครับ นี่องค์ที่9นะครับ นี่สวยๆเลยครับ นี่ครับเนื้อหาเก่ามวลสารสวยๆเก่าๆเลยครับ นี่ครับ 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 ต่อมาเบอร์10ครับพี่ นี่เบอร์10ครับ นี่ครับเบอร์10ครับนี่ นี่ครับเบอร์10นะพี่นะองค์นี้นะครับเก่าๆเลยพี่ นี่ครับเบอร์10ครับองค์นี้ครับ นี่มวลสารลอยเลยครับด้านหลังนี่ครับ นี่ครับ เบอร์10ครับพี่ ต่อมาเบอร์11นะครับเบอร์11นี่ครับเบอร์11นะครับ เป็นพิมพ์ JD นะครับ นี่ครับ นี่ครับพิมพ์ JD นะครับ นี่ครับพิมพ์ JD นะครับเบอร์11นะครับ นี่ครับพิมพ์ JD นะครับนี่ กล้องไม่โฟกัส นี่ครับเบอร์11นะครับ ต่อมาเบอร์12นะครับ นี่เป็นพิมพ์ JD นะครับเบอร์12ก็ JD นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ ครับพิมพ์เจดีนะครับเบอร์12ครับต่อมาเบอร์13ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนี่ยเบอร์13นะครับ นี่ครับเบอร์13นะครับ ต่อมาเบอร์14นะครับ เป็นพิมพ์ JD นะครับโอ้โหเก่ามากเลยครับเนี่ย บ้านๆนะครับพระเขาฝนมานะพี่นะ เนี่ยเห็นรอยฝนไหมครับเนี่ยคือเขาฝนน่าจะทำเป็นมวลสารเป็นยารักษาโรคอะไรเนี่ยนะครับนะ เป็นของดีเลยนะครับนะ นี่เขาฝนขอบฝนข้างนะครับ นะฮะการันตีเลยครับนะแท้แน่นอนนะครับแบบนี้ เป็นพิมพ์ JD ครับพี่นี่ JD ใหญ่นะพี่นะวัดระฆัง JD ใหญ่เลย นี่พี่ดูดิโอ้โห สภาพเก่ากึกเลยครับ ต่อมาเบอร์15นะพี่นะดูเนี่ยเขาฝนมาเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นพิมพ์วัดเกต7ชั้นหูติ่ง นี่เป็นพิมพ์วัดเกต7ชั้นหูติ่งครับพิมพ์นี้ก็หายากนะเนี่ยพี่ นะครับถ้าใครที่เล่นพระสมเด็จเอาว่าแท้อย่างเดียวนะครับนะ แบบนี้ได้เลยครับพี่นะคล้องและสบายใจเลยนะครับ นี่ ดูครับการตัดขอบตัดมุมนี่โค้งเลยครับเห็นไหม เนี่ย แท้แน่นอนนะครับต่อมาเบอร์16นะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่พิมพ์ฐานแซมครับโอ้โหองค์ใหญ่นะพี่นะนี่ ฐานแซมครับนี่ นี่ครับพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่นี่ข้าวน้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์17นะครับ17นี่ครับ17ใหญ่นะครับ นี่ครับเบอร์17นะครับ นี่ครับเบอร์17นะครับพี่ นี่ครับเบอร์17นะครับ ต่อมาเบอร์18นะครับ นี่ครับเบอร์18นะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่โอ้โหสวยเลยครับพี่ นี่ครับสวยๆเลยครับเบอร์18ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมครับพี่ นี่เก่าเลยนะพี่นะนี่บ้านเดียวกันเลยเนี่ย อันนี้สภาพแบบไม่ค่อยได้ใช้นะพี่นะ นี่ครับเบอร์18นะครับต่อมาเบอร์19นะครับ นี่เบอร์19นะครับ นี่ พิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เบอร์พิมพ์ใหญ่เบอร์19นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่เบอร์19นะครับ สภาพผ่านการใช้มาเลยพี่นี่เห็นไหม นี่ครับ ต่อมาเบอร์ที่20ครับนี่พิมพ์ใหญ่ครับพี่ เห็นไหมโค้งเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม การตัดขอบตัดมุมแบบโบราณนะครับพี่ นี่ครับโอ้โหดูดิพี่ นี่ครับเบอร์ที่20นะครับองค์นี้นะ ดูครับพี่เนี่ย เก่าเลยครับต่อมาเบอร์21นะพี่นะ นี่เบอร์21ครับวัดเกตชัยโยครับพี่ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ วัดเกตชัยโยครับพี่ พี่ดูเนื้อดิเก่าๆเลยนะพี่ นี่วัดเกตชัยโยนะครับเบอร์21นะครับต่อมาเบอร์22ครับ นี่เป็นพิมพ์ JD โยครับพี่โอ้โหลงรักนะครับเนี่ยเขาพาเขาลงรักเก่า100 ปีเลยพี่ดูดิ นี่เป็นพิมพ์ JD โยครับ โอ้ยดูดิพี่นี่เก่าๆพี่ นะครับเนี่ย เจดีโยครับพี่เบอร์22นะครับ ต่อมาเบอร์23นะครับเป็นหลวงปู่ทวดครับ นะหลวงปู่ทวดเนื้อนวะบัวรอบนะครับพี่นะบัวรอบนะครับ นี่บัวรอบเนื้อนวะครับพี่ มีโค้ดนะตอกโค้ดนะครับเห็นไหม ตอกโค้ดชัดเจนนะครับเนื้อนวะนะครับพี่นะ ต่อมาเบอร์24ครับพี่นี่24เป็นเบตงครับหลวงปู่ทวดเบตง นี่ต่อโค้ดนะพี่นะเนื้อนวะครับหมายเลข22ครับพี่ นี่เนื้อนวะเบตงนะพี่นะ ต่อมาเบอร์25ครับ เป็นเตารีดปู่ทวดครับพี่ เตารีดพิมพ์ใหญ่ครับปู่ทวดครับพี่นี่รอยช่อนี่ครับเห็นไหม เดิมๆครับคราบดินไทยเดิมๆเลยพี่นะ โขนเรือด้วยครับเนี่ยเห็นไหม โอ้โหเก่าๆเลยพี่ดูดิ นี่ครับเก่าๆเลยครับ นี่ครับเบอร์25นะฮะต่อมาเบอร์26ครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายครับนี่ โอ้โหพี่ดูดินี่ เก่าๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ เหลือเป็นตารางมุ้งเลยนะพี่นะ ต่อมาเบอร์27ครับ เป็นพิมพ์นิยม A ครับ นี่พิมพ์นิยม A ครับพี่ สวยๆเก่าๆเลยนะครับเนี่ย นิยม A ครับเนื้อออกสำริดเลยครับ นะเป็นตามุ้งเลยนะพี่นะเนื้อเนี่ย นี่ครับเนื้อเป็นตามุ้งเลยพี่ นี่ ต่อมาเบอร์28ครับ ผมได้เป็นรูปหล่อนะพี่นะ หลวงพ่อเงินเนื้อดินนะพี่นะนี่หลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับ แท้ทันหลวงพ่อเงินนะครับนี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อดินนะพี่นะ ลงรักน้ำเกี้ยงนะครับลงรักน้ำเกี้ยงนะครับ เป็นเนื้อดินหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่นะมีประวัติการสร้างชัดเจนครับกดเน็ตกด Google ดูได้เลยครับพี่ หลวงพ่อเงินเนื้อดินครับพี่นะครับ มีทั้งพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมเนี่ยจะหายากนะครับนี่ นะครับหายากนะครับด้านล่างอุด มวลสารครับเขย่ามีเสียงครับ การันตีครับพี่การันตีเลยนะครับทันหลวงพ่อเงินแน่นอนครับ ต่อมาเบอร์29ครับพี่นี่เบอร์29ครับเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อดินครับ นะพิมพ์นิยมนะพี่นะพิมพ์นิยมครับ นี่เก่าๆเลยครับนี่เห็นไหมมีลักเก่าๆเลยครับ นี่ ต่อมาเบอร์30ครับ นี่เบอร์30นะตรงนี้นะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับเบอร์30ครับพี่ นี่ครับเบอร์30นะครับนี่ นี่ครับเบอร์30ครับตรงนี้ครับ ต่อมาเบอร์ที่31ครับเนื้อดินครับพี่ นี่มีลักเก่าครับ นี่ครับทันหลวงพ่อเงินนะครับพี่นะผมการันตีให้เลย นะครับนี่ ต่อมาเบอร์32ครับนี่ เนื้อดินครับ นี่ครับสวยๆนะครับ ลงรักนะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์33ครับ นี่ครับ นี่เบอร์33ครับพี่ นี่ครับ นี่เบอร์33ครับ ต่อมาเบอร์34ครับ นี่ เบอร์34ครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์35ครับ นี่ครับเบอร์35ครับ นี่เบอร์35ครับพี่ ต่อมาเบอร์36ครับเป็นปิดตาปู่โต๊ะครับพี่ แจกกรรมการเนื้อผงธูปครับ ฝังตะกรุด9ดอกครับ นี่ฝังตะกรุด9ดอกเนื้อผงธูปครับหลวงปู่โต๊ะครับพี่ นะครับรุ่น2ครับพี่ครับ ต่อมาครับเบอร์ที่37ครับเป็นสมเด็จครับพี่เลี่ยมกรอบ นะฮะน่าจะเป็นกรอบเงินครับพี่นะครับเปอร์เซ็นต์ต่ำหน่อยนะพี่นะเปอร์เซ็นต์น่าจะต่ำหน่อย นี่ครับเนื้อแกร่งมากครับองค์นี้เจ้าของเดิมเลี่ยมไว้แล้วครับ นี่ฮะเจ้าของเดิมเลี่ยมไว้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับเจ้าของเดิมเลี่ยมไว้ให้แล้วครับ สวยมากครับเนี่ยเป็นพิมพ์เจดีเอียงนะด้านหลังเนี่ยครับ ต่อมาเบอร์37ครับพี่38ครับพี่เบอร์38นะเป็น เหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญเสมา8รอบครับปู่ทิมพี่ปู่ทิมนะเลี่ยมกรอบเงินนะพี่นะเงินแท้เลย อันนี้เลี่ยมกรอบเงินแท้นะครับพี่นะ นี่โอ้โหสวยๆเลยครับพี่นะเหรียญเจริญไม่ใช่เจริญพรเหรียญเรียกเหรียญเสมา8รอบครับพี่หลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่ครับเจ้าของเดิมเลี่ยมไว้นะพี่นะเจ้าของเดิมเลี่ยมไว้แล้วนะครับเนี่ย เหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมครับพี่ปี18นี่ครับ เอา 2,000 บาทครับ 2,000 บาท ต่อมาครับเบอร์ที่39ครับเป็นเหรียญ ปก8รอบครับพี่นะเขาเรียกปก8รอบหลวงปู่ทิมครับนี่ ปก8รอบนะครับนี่บล็อกสายฝนครับนี่เห็นไหม นี่ปก8รอบที่ระลึกอายุครบ8รอบครับนี่เห็นไหมเหรียญ8รอบพี่8รอบปู่ทิม เหรียญ8รอบหลวงปู่ทิมครับเลี่ยมกรอบเงินครับ 2,000 ครับ ต่อมาเบอร์40ครับ หลวงปู่ทวด ปั๊มซ้ำครับพี่ครับหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่ครับ นี่หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่ครับปู่ทวดครับพี่ นี่ครับ 2,000 ครับ 2,000 บาทครับองค์นี้นะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับสนใจติดต่อหรือโทรมาได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับ วันนี้นะครับต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ